มอมมี่ลองเล็กอาศัยอยู่ใต้ทะเล ไงจ้าคนสวย ไปแปลงโฉมกัน เราจะทำหางจากลวดเลย
Wow.
จากนั้นก็ใส่เทปอะนะ ว้าว ก้อนเมฆสวยจัง เราจะพันสำลีเข้าไปก่อน หางนางเงือกของเราก็ต้องมีเกล็ดปลา เย็บได้เลย ถ้าเกิดว่ามีเครื่องแล้วก็ใช้เลยนะ หางของเธอได้แล้วล่ะ แต่ว่าคลีบยังหายไป ติดคลีบไว้เลย คิสซี่มิสซี่ขอยืมโบหน่อย แล้วก็ใส่ของตกแต่ง ใส่รูปหัวใจ มอมมี่ลองเล็กเธอกลายเป็น mermaid แสนสวย mermaid น้อยทั้งสองคนมาเยี่ยมเยียนที่เรือดำน้ำ เรือดำน้ำเนี่ยท่าทางจะจมได้ไม่นาน ว้าว เรือดำน้ำเหรอแปลกดีนะ ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นั่นนี่นะ แล้วเราจะว่ายต่อยังไง ฉันว่ามันหนักไปอะ ไม่ไหวหรอก แถมยังว่ายอ้อมไม่ได้ด้วยโอ้ยทำไงดีจะเลื่อนยังไง แต่แล้วมอมมี่ลองเล็กก็โผล่ขึ้นมา
Hi.
ฮ่าน่ากลัวจัง แล้วมอมมี่ลองเล็กก็ช่วยทั้งสองคนยกเรือดำน้ำขึ้น หนักเลยนะเนี่ย ไปได้แล้วจ้ะ
Thank you.
mermaid คนนี้ถึงจะหน้าตาน่ากลัว แต่เธอก็ไม่ทำร้ายใครหรอก งั้นพวกเราไปก่อนนะคะ
Nice.
ดูสิ มีปอมปอมเยอะเลย อ๋อ นี่เป็นอะไรหนอนดักแด้เหรอ เราจะตัดกระดาษโฟมแบบนี้ออกมาให้เป็นหนวด ติดเข้าด้วยกัน จากนั้นก็ใส่เพชร นี่คือน้องหมาดักแด้มีหนวดปลาหมึก ใส่หูแล้วก็ตา <laughs> น่ารักจัง มีหางก็ดีนะ น้องหมาคาเทพิลล่ามาแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันหนวดของเรา วันนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันเยอะเลย แต่จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น งั้นก็ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรก
ว้าว ดูหนวดของเขาสิ
พร้อมหรือยังสาวๆ เย้ยูฮูสนุกจังเลยนะครับ และทีนี้ก็ตาคนที่สองมาเป็นปลาหมึกที่สวยดีจัง วันนี้มีอะไรมาโชว์เราครับ
คือไม่รู้สิ <laughs>
ว้าว สามารถเปลี่ยนหน้าได้อย่างนั้นเหรอค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ และคนสุดท้าย เป็นน้องหมาลำตัวยาวที่มีหนวดแสนน่ารัก
สวัสดีฮะทุกคน ดูหางผมสิ อยากจะเห็นผมเต้นมา <laughs> น่ารักดีจังเลย นายเนี่ยทำได้ดีมากเลยจ้ะ ว้าว มีผู้เข้าแข่งขันเยอะเลย แล้วแบบนี้จะตัดสินยังไง
ใครกันที่จะเป็นผู้ชนะ และ ฮักกาพิล่าชนะไปครับ เย้ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าหนูคนนี้หน่อย
สวัสดีจ้าป๊อปปี้ อยากจะมาเล่นใต้น้ำมั้ยเอ้ามีคนวาดรูปให้ เอาลายไหนดีอะจ๊ะ ฉันเองก็อยากจะมีหางนะ ได้เลย เดี๋ยว LaLilu จัดให้ อยู่ใต้น้ำไม่ต้องใส่ชุดแบบนี้แล้ว ได้เวลาใส่หางนางเงือก วัดตัวได้เลย จากนั้นก็ใส่หาง
Wow.
จากนั้นก็ติดริบบิ้น เราจะใส่โบแล้วก็แขนเสื้อ ทีนี้ก็หางนะ หางสวยจังเลย ป๊อปปี้เธอดูดีมาก
Yes.
ไงจ้าป๊อปปี้มาเจอกันอีกแล้ว นี่เด็กๆอย่าซนสิจ๊ะ เงียบหน่อย เฮ้ยทำไงดีอะนะ เอาไงดีล่ะเนี่ย เราต้องรีบไปแล้วนะ งั้นก็ทำ ponytail มา นี่ไง มานี่เร็วเด็กๆ ใช่แล้วล่ะ พอเป่าแตรปุ๊บ เด็กๆก็เข้าแถวเรียบร้อย อ๋อ น่ารักจริงๆเลย ทีนี้ป๊อปปี้ก็สามารถเสริมสวยได้ต่อ
อะฮะ
รูบิกทำกระดาษตกไว้หรือเปล่า แต่ได้เป็นแบบนี้ เราก็จะได้หมวก อย่าลืมที่บังแดด
Wow.
จากนั้นก็ติดไว้ด้านบน ใส่ลูกปัดเข้าไปได้เลยนะ พอติดใบพัดแล้วเราสามารถว่ายน้ำได้เร็วมาก ป๊อปปี้กำลังนอนอยู่ นาฬิกาปลุกแล้ว นี่เธอจ๋าตื่นได้แล้ว ฮะ ฉันตื่นสายเหรอเนี่ย เฮ้ยทำไงดี ฉันต้องแต่งตัวไปเดทซะแล้ว ชุดไหนดีชุดไหนดี โอ้ยป๊อปปี้ใจเย็นดิ หรือว่าจะมีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าฉันอยากได้อะไรที่มันไม่เหมือนใครเจอกันครั้งแรกก็อยากให้ประทับใจ อ๋อใช่เลยหมวกใบพัดนี่เองแบบนี้หรือเปล่าลองดูนะ Yes. พอเปิดใช้งานใบพัดมันก็พัดเธอไปไกลไกล โอ้เร็วจัง ป๊อปปี้ระวังนะเฮ้ยไปอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย ฉันมาแล้ว โอ้ระวังนะ โอ้ไม่ ขอโทษที อุ๊ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรหรอก พาเราไปว่ายน้ำเล่นกัน มีแต่ของสวยๆซ่อนอยู่ที่กองขยะ นำขยะออก แล้วก็ลบโลโก้ออก ทาให้เป็นสีเขียว จากนั้นก็ทาไม้ให้เป็นสีทอง แล้วก็ใส่ด้านบนและด้านล่าง แล้วก็มีมอสด้วย อ๋อแล้วก็มีตา จากนั้นก็ทำที่จับ ทานให้อร่อยนะโอเคพร้อมแล้ว ได้เวลาทำฟอยล์กันนะ ว้าวหีบสมบัติมีของเยอะเลย ป๊อปปี้ว่ายน้ำมาในละแวกที่ไม่คุ้นเคยแปลกจังเลยนะมีอะไรให้เราดูบ้าง ว้าวของทั้งหมดนั้นดูสวยจัง แล้วจะเอาไปยังไงกันล่ะเนี่ย มันหนักจังเลย อีกครั้งนะโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยโธ่หนักจริงๆทำไงดีล่ะเนี่ย แต่แล้วเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดเจ้าหีบสมบัติเนี้ยมีชีวิต แกขยับได้เหรอ เธอเป็นใครกันเหรอเธอผลักฉันทำไมเนี่ยฉันชื่อป๊อปปี้โทษทีนะจ๊ะเธอว่ายน้ำเองได้มะได้สิฉันมีหางแล้วก็คลีบ ยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อวีตี้เดี๋ยวสิว่าฉันทำอะไรได้ โอ้ว่ายน้ำเร็วจังเป็นเพื่อนกันไหมได้เลย อันนี้มือฉันนะ ฉันชอบจ้ะ <laughs> งั้นฉันไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะวีตี้ <laughs> ว้าวก้อนเมฆสวยจังอะไรอยู่ข้างในเหรอดินเบาเหรอ ทำปลาเลย และตรงนี้ก็จะมีหางอะ แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อปลาปากเลื่อย ทาให้เป็นสีดำ จากนั้นก็ทาตา มีแต่สัตว์ไม่คุ้นเคยทั้งนั้นเลย มอมมี่ลองเลคว่ายน้ำเข้าไปที่ก้นทะเล อีสกปรกจังเลยพื้นที่เนี้ยต้องทำความสะอาดซะแล้ว
ทีนี้ก็ค่อยยังชั่ว ต้องปัดหูซะหน่อย
โอ้โอ้
Oops.
แย่แล้วมอมมี่น่ะถูกติดกับเข้ากับแหล่ะ
Oh no.
ช่วยด้วยช่วยฉันที
อ๋อคุณปลา
Ah.
เจ้าปลาตัวนี้สามารถเลื่อยอะไรก็ได้ ในที่สุดมอมมี่ลองเล็กก็เป็นอิสระ
Nice.
ขอบใจไม่คิดเลยว่าฉันจะเป็นยังไงถ้าไม่มีเธอมาช่วยฉันทำความสะอาดมาก
นำกระดาษโฟมแบบนี้มาได้เลย จากนั้นก็เจาะรู
Wow.
ว้าวสีเขียวเนี่ยสวย แล้วก็ใส่ตา ตัดมือใหญ่ๆ น้ำเงินเหลืองแล้วก็แดง
Wow.
แล้วก็ใส่ไว้บนก้านว้าวดีจัง อ๋อนี่คือไฟจราจร มีฟันด้วยเหรอ <laughs> มาดูกันว่าการจราจรในน้ำเป็นไง ป๊อปปี้อยากขึ้นไปดูบนโลกข้างบน อ๋อแสงอาทิตย์ดีจังเลยแปลกดีแฮะ
Oh.
แต่ว่าที่นี่มัน ระวังสิป๊อปปี้ เดี๋ยวก็โดนเรือชนเข้าหรอก แต่ว่าแบบนี้มันอันตรายอ๋อฉันรู้แล้วแหละไฟจราจรมันเสียนี่เอง เอ้าทำไมไม่ได้ผลล่ะ ปุ่มกดอ๋อใช่แล้ว เย้ <laughs> ได้แล้วจนได้
Woohoo!
ไม่เป็นไรแล้วนะ <laughs> แล้วป๊อปปี้ก็ไปว่ายน้ำต่อ ว้าวใต้เนี้ยดูดีจังเลยนั่นอะไร
Hmm?
น้ำเปลือกหอยออกมาได้เลยจ้ะ แปลกดีแฮะจากนั้นก็ระบายด้วยสีม่วง ตรงเนี้ยจะมีซิปรู้หรือเปล่าว่ามันคืออะไร เราจะระบายสีแล้วก็ใส่เปลือกหอย
Wow.
อย่าลืมใส่เพชรด้วยล่ะ จากนั้นก็วัด อ๋อตลับเมตรนี่เองก็ว่าละสอดเชือกเข้าไป ทีนี้ทุกอย่างก็สวยแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันหางยาวๆและนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันของเราเดี๋ยวเราก็จะได้รู้แล้วล่ะครับ เอลซ่าตาคุณแล้ว
Okay.
เชิญนั่งได้เลยนะครับ
Ah.
เราจะต้องใช้ตลับเมตรเพื่อความยุติธรรม เอาล่ะหางยาวจะเท่าไรเชียว ว้าว1 เมตรกับอีกครึ่งหนึ่งครับ แล้วผู้เข้าแข่งขันคนที่สองล่ะ มอมมี่ลองเลขตาคุณแล้ว
Okay.
ว้าวว้าว
โหยาวจริง
งั้นก็มาวัดกันได้เลยนะครับโอ้โหจะวัดยังไงกันล่ะเนี่ยเพราะว่าตลับเมตรน่ะมันไม่พอซะแล้ว ว้าว ได้สถิติใหม่ไปเลยครับ และผู้ชนะในการแข่งขันหางยาวๆในโลกใต้บาดาลได้แก่มอมมี่ลองเลค
ขอบคุณค่ะ รางวัลนี้เป็นเกียรติมาก ฉันไม่รู้เลยว่าชีวิตโลกใต้น้ำจะสนุกได้ขนาดนี้